ให้แม่ส้มนะคะ พี่น้องคะแม่สมศรีก็เป็น FC บ้านๆคนคนหนึ่งที่ชื่นชอบในสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะหยิบยกนางขึ้นมาเว้าขึ้นมาบอกเด้อค่ะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆ สู้เขาสู้เขาลูกสาว ถ้าอีหลาอยากหายเป็นหวัดขอแนะนำให้ตำหัวหอมมัดใส่ผ้าแล้วเอามาดมถึงเวลาเอาไปนอน อ๋อ อีหลาน้อยเฮาเป็นอันนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะน้องเป็นภูมิแพ้เนาะเมื่อคืนนี่ก็อันเมื่อคืนนี่พี่น้องเป็นอิหยังที่เบิ่งคลิปแล้วแบบว่าชื่นอกชื่นใจ คือน้องน่ะ น้องไปขอพรบอสโจเนาะให้บอสโจเป่าหัวให้แล้วน้องก็ร้องเพลงไปพร้อมเนาะบอสก็นั่งแบบเทิงเว้าเทิงหัว ว่าเห็นบ่เสียงแหบเสียงแหบอีหล่าก็บอกว่ากะหลาเป็นภูมิแพ้เนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เข้าใจอยู่ เพราะว่าหยังเพราะว่าน้องน่ะ เดินสายตลอด เดินสายเฮ็ดงานพี่น้อง ไปทุกๆจังหวัด ไปทุกที่ แล้วการที่เรานอน บอกเลยว่านอนบ่เต็มอิ่มดอกพี่น้องคะบอกเลยว่านอนบ่เต็มอิ่มขนาดว่าเฮาเฮ็ดงานแบบ routine เฮายังนอนบ่เต็มอิ่มแต่นี่น้องไปแบบเปลี่ยนที่นอนไปทุกๆจังหวัดแล้วก็ไปแสดงจังหวัดนั่นขี่รถข้ามจังหวัดเด้อค่ะ มันบ่แม่นว่าง่ายๆเนาะพี่น้องคะนอนนำรถตู้มันก็บ่ได้สบายคือจั่งว่า นอนนำที่นอนนุ่มๆขนาดเฮานอนนำที่นอนนุ่มๆเฮายังป่วยเฮายังนั่นเฮายังนี่เราบอกเลยว่าเนี่ยน้องเก่งขนาดใด Thank you, my dear friend. Thank you, thank you for your support, everyone around in the world. Thank you for your coming. บอกฮอดไสลืมล่ะพี่น้องนั่นล่ะเห็นบ่เพราะว่าเห็นว่าน้องเป็นหวัดน้องบ่หายจักเที่ยก็เข้าใจอยู่ว่าคนเป็นภูมิแพ้แล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งเดะคือคันเราพักผ่อนบ่เพียงพอร่างกายมันสะสมทุกมื้อทุกมื้อแล้วคิดเบิ่งว่า ตั้งแต่ปีที่แล้ว จนว่ามาฮอดปีนี้จักเดือนแล้ว ตอนนี้จะเข้าเดือนมีนาจนสิน้องเฮ็ดงานทุกมื้อถึงว่ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดงานก็แค่มื้อหนึ่งหรือสองมื้อร่างกายมันต้องการพักผ่อนต้องการการพักผ่อนพี่น้องคะแต่ว่าความแกร่งของอีหลาน้อยน่ะบอกเลยว่าน้องน่ะแกร่งจริงๆ ยอมรับว่าน้องแกร่งอีหลีคือแบบว่าขึ้นเวที entertain เวลาขึ้นเทิงเวทีมานางพญาแบบสุดยอดน่ะ เป็นนางพญาของแท้ ที่เราได้เห็นเด้อพี่น้องคะแต่ละคืนแบบเวลาจะออกมาหน้าเวทีนี่โอ๊ยอ้าวบ่แม่นเพิ่นสิลงไลฟ์สดแล้วตั่วนี่พี่น้องคะตอนนี้เริ่มทาลิปแล้วลุ้นไปด้วยกันนะคะลุ้นๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเด้อค่ะ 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 ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่อาจจะไม่นิดนะคะ มันก็ดังอยู่นะคะ แต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ เลิฟๆ ส่งกำลังใจไปหน้าฮ้านพร้อมกัน ข้อยก็ลุ้นตอนนี้เดี๋ยวน้องกำลังแบบว่า ยังบ่ทันได้เสร็จค่ะ ให้ปั่นเพลงลูกสาว 10 นาทีไปๆ มาๆ ตอนนี้กำลังแบบว่าทำผมแล้วนะคะ พี่แองจี้กำลังจะทำผม แต่งหน้า แบบกำลังจะเสร็จแล้ว เราก็ลุ้นว่าคืนนี้อีหล่าน้อยจะใส่ชุดใดพี่น้องคะ ทุกคนทุกท่านก็ลุ้นไปนำกันกับแม่สมศรี ข้อยก็ลุ้น เพิ่นก็ลุ้นพี่น้อง หลายคนอยู่ในไลฟ์นี่ก็ลุ้นเด้อค่ะ เพราะว่าทุกคนนี่แบบว่า เอ๊ะ ใส่สีทองบ่ ใส่สีเงินบ่ ใส่ชุดไก่น้อยบ่ ใส่ชุดสีน้ำเงินบ่ มันเป็นอะไรที่แบบว่าลุ้นยิ่งกว่าหวย ลุ้นยิ่งกว่าหวยก็คือลุ้นว่าอีหล่าน้อยจะใส่ชุดไหนมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้พี่น้องคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรราชธานีนะคะ อุดรธานีพี่น้องคะ อุดรธานี ต้องขอโทษขออภัยถ้าเว้าผิดเด้อค่ะพี่น้องคะ ลุ้นไปนำกัน นั่น เพิ่นจบไลฟ์สดแล้ว จบไลฟ์สดแล้ว เพิ่นกะสิไปแต่งองค์ทรงเครื่อง